ได้เปิดเรื่องมาที่ปี หนึ่งร้อยแปดสิบ จักรวรรดิโรมเรืองอำนาจ ประชากรหนึ่งในสี่ของโลกถูกชี้เป็นชี้ตายโดยอำนาจของกษัตริย์ซีซาร์แห่งโรม ซึ่งตอนนี้กษัตริย์แห่งโรมกำลังทำสงครามกับเจอร์เมเนีย และสงครามนี้ดำเนินมาแล้วถึง สิบสอง ปี แต่ฤดูหนาวในตอนนี้สงครามใกล้สิ้นสุด ชาวเจอร์เมเนียมีที่มั่นเหลือเพียงแค่ที่เดียวเท่านั้น กองทัพโรมยกทัพมาที่เจอร์เมเนีย แม่ทัพของกองทัพโรมสุดยิ่งใหญ่ก็มีชื่อว่าแม็กซิมัสซึ่งก็คือพระเอกของเรา เขาเป็นผู้นำสงครามในครั้งนี้ และกษัตริย์ซีซ่าเขาก็ได้เข้ามาดูสงครามด้วย พวกเขาได้ส่งทูตไปเจรจาให้เจอร์เมเนียนั้นยอมจำนน แต่ทูตกลับถูกตัดหัวกลับมา และพวกเขาก็ยกทัพมาเพื่อสู้กับกองทัพโรม เมื่อเป็นเช่นนี้สงครามจึงกำลังจะเริ่มขึ้น แม็กซิมัสได้สั่งการให้ทหารของเขาเตรียมโจมตี และทำตามแผนที่เขานั้นวางเอาไว้จากนั้นตัวเขาก็ได้ควบม้าเข้าไปในป่า อ้อมไปด้านหลังของชาวเจอร์เมเนีย ซึ่งมันเป็นแผนของแม็กซิมัสอยู่แล้ว เขาได้เตรียมกองทัพเพื่อตลบหลังพวกเขา เมื่อสงครามเริ่มขึ้น ทัพหน้าได้ปะทะกัน จากนั้นแม็กซิมัสจึงได้พาทัพหลังเข้าโจมตีจากด้านหลัง เขาได้เข้าต่อสู้ท่ามกลางวงล้อมของศัตรู แต่ก็ไม่มีใครเลยสักคนที่สามารถล้มแม็กซิมัสได้ การต่อสู้ดำเนินไปหลายชั่วโมงจนในที่สุดชาวเจอร์เมเนียก็ถูกกำจัดจนสิ้น สงคราม สิบสอง ปีได้จบลงแล้ว ความสงบสุขกำลังจะมาเยือน และนี่ก็คือศึกสุดท้ายสำหรับแม็กซิมัส เขาอยากจะกลับบ้านไปอยู่กับลูกและภรรยาหลังจากจบศึกนี้ และหนังก็ตัดภาพมาที่ลูกทั้งสองคนของกษัตริย์เจ้าชายคอมโมดัสและเจ้าหญิงลูซิล่า พวกเขากำลังจะเดินทางไปที่สงคราม เนื่องจากเป็นคำสั่งที่กษัตริย์เรียกตัวทั้งสองคนเข้าพบ เพราะกำลังจะประกาศชื่อรัชทายาท ซึ่งคอมโมดัสมั่นใจว่าต้องเป็นตัวเขาแน่นอน และเขาจะขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งโรมคนต่อไป อำนาจทุกอย่างจะอยู่กับเขา เขาจะจัดงานฉลองอย่างยิ่งใหญ่สมเกียรติ และเมื่อมาถึงที่หมายคอมโมดัสก็ได้ควบม้าเข้าไปในสงครามเพื่อไปเจอกับกษัตริย์ ส่วนในฝั่งของกษัตริย์ซีซ่าตอนนี้ เขาได้เข้ามากล่าวชื่นชมแม็กซิมัสด้วยความเอ็นดู ทหารที่ยังรอดชีวิตกล่าวสรรเสริญทั้งสองคน และกษัตริย์ซีซ่าก็ภูมิใจในตัวแม็กซิมัสมาก เขาจึงถามหาว่าแม็กซิมัสต้องการอะไรเป็นรางวัล แต่รางวัลที่แม็กซิมัสต้องการก็เพียงแค่เขานั้นอยากจะกลับบ้านไปอยู่กับลูกและภรรยาพร้อมกับเป็นชาวไร่ ไม่นานคอมโมดัสก็ได้มาถึงที่นี่ เขาได้รีบเข้ามาหากษัตริย์และกล่าวว่าช่างน่าเสียดายที่เขานั้นมาไม่ทันสงคราม ซึ่งจริงๆแล้วคอมโมดัสเขาไม่เคยเข้าร่วมสักสงครามเลย เขาพยายามเอาใจกษัตริย์เป็นอย่างมาก แต่ก็ดูเหมือนว่ากษัตริย์นั้นจะไม่ได้สนใจ แต่กษัตริย์กลับสนใจแม็กซิมัสมากกว่า คอมโมดัสก็ได้ออกอาการไม่พอใจเล็กๆ และเมื่อสงครามจบลงก็ต้องมีคนบาดเจ็บ โชคดีที่โรมพวกเขานั้นมีหมอเพียงพอ และอีกด้านหนึ่งก็มีงานเฉลิมฉลอง ทุกคนต่างสรรเสริญแม็กซิมัสผู้นำทัพและเอาชัยชนะมาให้กับโรม แต่เมื่อพวกเขารู้ว่าแม็กซิมัสกำลังจะกลับบ้านเกิดและไปทำไร่ทำนา พวกเขาก็นึกภาพไม่ออกแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่อย่างแม็กซิมัสจะกลับไปเป็นชาวไร่ ทุกคนนั้นต่างตกใจ แต่แล้วคอมโมดัสก็ได้เข้ามาหาแม็กซิมัสแนะนำคนสนิทสองคนไกอัสและฟาลโกให้รู้จักพร้อมกับชวนแม็กซิมัสให้มารับใช้เขาหลังจากที่เขาได้เป็นกษัตริย์แล้ว เขาอยากจะยกเลิกระบบวุฒิสภาซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชน เพราะระบบนี้ประชาชนมีสิทธิ์ออกเสียงภายในอำนาจของโรม คอมโมดัสต้องการให้อำนาจมาอยู่ในตัวเขาแต่เพียงผู้เดียว และต้องการให้แม็กซิมัสมารับใช้เขา เนื่องจากทหารทั้งโรมเชื่อฟังคำสั่งของแม็กซิมัสมาก ทั้งยังเสนอพี่สาวของตัวเองอย่างเจ้าหญิงลูซิล่าให้กับแม็กซิมัส แต่แม็กซิมัสก็ได้บอกว่าเขาจะกลับไปอยู่บ้านเกิดของเขาไปอยู่กับลูกและภรรยา คอมโมดัสก็ได้บอกว่างั้นก็อย่าทำตัวสบายเกินไป เพราะไม่แน่เขาอาจจะเรียกแม็กซิมัสกลับมาในเร็วๆนี้ ในส่วนของเจ้าหญิงลูซิล่าตอนนี้ เธอก็กำลังแอบมองแม็กซิมัสอยู่ กษัตริย์ก็ได้เข้ามาหาลูกสาวและคุยกันอย่างสนิทต่างจากตอนที่เขาคุยกับคอมโมดัสและหนังก็ตัดภาพมาที่ตอนเช้า กษัตริย์ซีซาร์ได้เรียกแม็กซิมัสเข้ามาพบ เขาได้ให้แม็กซิมัสเล่าเรื่องบ้านเกิดของแม็กซิมัสให้ฟัง และได้บอกว่าเขามีภารกิจสุดท้ายอยากฝากฝังให้แม็กซิมัสทำ คือการเอาอำนาจทั้งหมดไปจากเขา เขาจะให้แม็กซิมัสเป็นตัวแทนของเขาหลังจากที่เขาตาย เพื่อให้แม็กซิมัสจัดการและเอาอำนาจคืนสู่ประชาชน แต่อำนาจของกษัตริย์แม็กซิมัสก็ไม่ต้องการ และนี่แหละก็เป็นเหตุผลที่กษัตริย์เลือกให้แม็กซิมัสเป็น เพราะตัวของเขาไม่ฝักใฝ่ในอำนาจ ตอนนี้โรมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว มีแต่เรื่องการเมืองและการฉ้อโกง มีแต่แม็กซิมัสเท่านั้นที่เขาสามารถฝากหน้าที่นี้ได้ เพราะกษัตริย์เชื่อว่าแม็กซิมัสจะไม่เสื่อมโทรมลงไปเพราะอำนาจของการเมือง ส่วนคอมโมดัสเขาเป็นคนที่ไม่มีศีลธรรม เขาไม่สามารถปกครองบ้านเมืองได้ และต้องไม่ให้เขาปกครองบ้านเมืองเป็นเด็ดขาด แม็กซิมัสนั้นน่าจะเกิดมาเป็นลูกของเขา ส่วนสำหรับการตัดสินใจของเขาในตอนนี้ คอมโมดัสเขาต้องยอมเชื่อฟังแน่ เพราะตัวเขาก็รู้ดีว่าอำนาจทางการทหารอยู่กับแม็กซิมัส แม็กซิมัสจึงได้ขอเวลาตัดสินใจและจะให้คำตอบภายในพรุ่งนี้เช้า ซึ่งแม็กซิมัสเขาก็ได้เดินออกมาพร้อมกับหน้าเครียด ลูซิล่าที่เห็นจึงได้เข้ามาคุยกับแม็กซิมัส โดยทั้งสองคนเคยมีความสัมพันธ์กันในอดีต ถึงทั้งคู่นั้นจะแยกทางกันไปแล้ว และทั้งคู่ต่างมีภรรยาและสามีไป แต่ปัจจุบันสามีของลูซิล่านั้นเสียชีวิตไปแล้ว เหลือไว้เพียงลูกชายของเธอ แต่แม็กซิมัสกลับทำท่าทีไม่อยากคุยกับเธอและปฏิเสธเธอพร้อมกับเดินกลับไปที่ห้อง ส่วนในฝั่งของกษัตริย์ซีซาร์เมื่อแม็กซิมัสออกไปแล้ว กษัตริย์ซีซาร์จึงได้เรียกคอมโมดัสเข้ามาบอกว่าเขานั้นจะไม่ได้เป็นกษัตริย์ และคนที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์แทนก็คือแม็กซิมัส คอมโมดัสเขาทั้งโมโหและเสียใจ เพราะเขามั่นใจว่าบัลลังก์นี้ต้องเป็นของเขา เขาน้อยใจในตัวกษัตริย์ซีซาร์ที่ยกบัลลังก์ให้กับคนอื่น ถึงตัวเขาจะไม่มีคุณสมบัติในการเป็นกษัตริย์เลยก็ตาม แต่ตัวเขานั้นมีความทะเยอทะยานทำให้กรุงโรมนั้นยิ่งใหญ่ขึ้น ถึงกษัตริย์ซีซาร์จะพยายามอธิบายว่าเขาต้องการจะคืนอำนาจให้กับประชาชน และอาแขนเพื่อปลอบคอมโมดัส ซึ่งคอมโมดัสเขาก็ได้เข้าไปกอดกษัตริย์ซีซาร์แต่เขาก็ได้กอดกษัตริย์อย่างแรง และทำให้กษัตริย์ขาดอากาศหายใจ และกษัตริย์ก็ได้เสียชีวิตลง ตัดภาพมาที่แม็กซิมัส ตอนนี้เขากำลังพักอยู่ในห้องของเขา เขาถูกเรียกตัวไปเต็นท์ของกษัตริย์โดยด่วน เพราะตอนนี้กษัตริย์ได้สิ้นพระชนม์ลงไป เมื่อแม็กซิมัสมาถึง คอมโมดัสก็ได้บอกว่าซีซ่านั้นเสียชีวิตในขณะที่เขานั้นนอนหลับ หมอหลวงเป็นคนตรวจอาการเอง ตอนนี้ซีซ่าเขาได้เป็นกษัตริย์แล้ว อำนาจอยู่ที่เขา เขาได้ถามแม็กซิมัสว่าจะรับข้อเสนอที่เขาเสนอไปก่อนหน้านี้ไหม เขาจะเสนออีกเพียงแค่ครั้งเดียว แต่แม็กซิมัสมองหน้าและเขาก็ไม่ได้พูดอะไร และเดินกลับไปที่แคมป์แต่งตัวพร้อมรบ จนเพื่อนสนิทของเขาวินสตันได้เข้ามาถามว่าจะไปไหน แม็กซิมัสก็ได้บอกกับวินตันว่าแค่ดูก็รู้ว่าซีซ่าถูกปลงพระชนม์นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแต่แล้ววินตันกลับพาทหารหลวงเข้ามาจับตัวแม็กซิมัสพร้อมประกาศว่าแม็กซิมัสนั้นเป็นกบฏและจับเอาแม็กซิมัสไปตัดหัวกลางป่าแต่ในห้องของแม็กซิมัสตอนนี้มีคนรับใช้ของเขาอีกคนหนึ่งชิเซโรที่เขากำลังไปหยิบดาบให้กับแม็กซิมัสโชคดีที่เขาอยู่อีกห้องหนึ่งพวกทหารที่มาจับตัวจึงไม่เห็นเขาและแม็กซิมัสจึงได้ส่งสัญญาณให้เขานั้นหลบเอาไว้ก่อนแม็กซิมัสถูกจับตัวไปชิเซโรสามารถหนีไปได้ตอนนี้แม็กซิมัสอยู่กลางป่าแล้วและกำลังจะโดนประหารเขาได้หันกลับไปบอกทหารว่าให้ดูแลลูกและเมียของเขาด้วยแต่ทหารกลับบอกว่าเดี๋ยวทั้งสองคนก็จะตามแม็กซิมัสไปแล้วทำให้แม็กซิมัสนั้นโมโหมากในตอนที่ทหารกำลังจะประหารชีวิตแม็กซิมัสเขาก็ได้เอาหัวโขกทหารที่กำลังง้างดาบพร้อมกับจับดาบฟาดเข้าไปที่คนที่อยู่ด้านหน้าและจัดการทหารหลวงทุกคนที่มาด้วยตัวคนเดียวในขณะที่เขายังถูกมัดมือเอาไว้จากนั้นเขาก็รีบควบม้ากลับไปที่บ้านเกิดจนหนังได้ตัดภาพมาที่ลูกและภรรยาของแม็กซิมัสทั้งสองคนได้เห็นกองทัพโรมกำลังควบม้ามาที่บ้านของเขาทั้งคู่คิดว่าเป็นแม็กซิมัสแต่มันไม่ใช่แม็กซิมัสที่ตามมาทีหลังก็ได้เห็นแล้วว่าบ้านและเมืองของเขาถูกเผาจนราบทุกคนนั้นเสียชีวิตจนหมดรวมถึงลูกและภรรยาของแม็กซิมัสด้วยแม็กซิมัสเสียใจเป็นอย่างมากเขาได้เอาทั้งสองคนไปฝังและเขาก็ได้นอนอยู่ข้างหลุมศพพร้อมกับสลบไปเพราะพิษบาดแผลที่ต่อสู้ก่อนหน้านี้จนได้มีพ่อค้าทาสผ่านมาแถวนี้และจับตัวแม็กซิมัสไปเป็นทาสระหว่างที่ขบวนทาสกำลังเดินทางแม็กซิมัสก็ได้ตื่นมาและพบว่าตัวเองนั้นโดนจับอยู่จูบาหนึ่งในทาสที่โดนจับมาเช่นกันเขาก็ได้ทำแผลให้กับแม็กซิมัสขบวนทาสได้เดินทางมาที่ซัตคาบาพ่อค้าทาสที่จับตัวแม็กซิมัสมาเดินเข้าไปหาชายคนหนึ่งที่เขานั้นเป็นเจ้าใหญ่ของที่นี่เขามีชื่อว่าพ็อกซิโมและพ่อค้าทาสก็ได้มาเสนอขายทาสให้กับพ็อกซิโมเขาได้ทำธุรกิจสนามประลองจับทาสมาให้ฆ่ากันเองและทำกำไรจากการตายของทาสเขาได้ซื้อทาสจากชายคนนี้รวมถึงแม็กซิมัสและได้ทำการเอาทาสมาประลองต่อสู้กันเพื่อจัดอันดับว่าใครต่อสู้เป็นไม่เป็นซึ่งจูบาที่ทำแผลให้กับแม็กซิมัสเขาก็ต่อสู้ได้เก่งทีเดียวแต่คู่ต่อสู้ของเขาก็คือหาแกนชายคนนี้นั่นเก่งมากเช่นกันแต่เมื่อถึงคิวของแม็กซิมัสเขากลับไม่ต่อสู้แต่เมื่อถึงเวลาธุรกิจของพ็อกซิโมเขาก็จะจับทาสมาต่อสู้กันทั้งสู้เป็นและไม่เป็นทาสนั้นถูกจับเป็นคู่โดยการล่ามโซ่ไว้ด้วยกันแม็กซิมัสได้คู่กับจูบาเมื่อถึงเวลาต่อสู้คนที่จะเหลือรอดจะมีแค่สองคนแม็กซิมัสและจูบาทั้งสองคนช่วยกันสู้และเข้าขากันเป็นอย่างดีจนในสนามประลองนี้ไม่มีใครสู้ทั้งสองคนได้และทั้งสองคนก็สังหารทุกคนลงไปผู้คนที่มาดูการประลองต่างปรบมือและเชียร์ทั้งคู่จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่กรุงโรมคอมโมดัสได้เดินทางกลับมาที่กรุงโรมและทุกคนก็ต่างจัดงานต้อนรับเขาอย่างยิ่งใหญ่เหล่าประชาชนและวุฒิสภาต่างเข้ามาต้อนรับคอมโมดัสลูกชายของลูซิล่าก็เดินทางมาต้อนรับทั้งสองคนเช่นกันและเมื่อพิธีการต้อนรับผ่านพ้นไป เหล่าวุฒิสภาก็ได้เข้ามารายงานสถานการณ์บ้านเมืองต่างๆให้กับคอมมานดัสฟังแต่คอมมานดัสก็ไม่ได้สนใจพวกวุฒิสภาและเขาก็เริ่มแผนการของเขาโดยการจะยกเลิกวุฒิสภาดึงอำนาจจากประชาชนกลับมาให้อำนาจอยู่แต่เขาเพียงผู้เดียวในฐานะพี่สาวอย่างลูซิล่าเธอก็ได้เข้ามาห้ามน้องชายว่าอย่าทำแบบนี้แต่คอมโมดัสเขาก็ไม่ฟังอำนาจต้องอยู่ที่เขาและเขาจะให้ประชาชนเห็นสิ่งยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยเห็นการจัดต่อสู้ arena ครั้งยิ่งใหญ่เนื่องจากกษัตริย์ซีซ่าองค์ก่อนยกเลิกงานประลองและสั่งห้ามให้จัดขึ้นภายในอาณาจักรแต่นั้นไม่ใช่สำหรับคอมโมดัสเขาจะให้ประชาชนได้เห็นการต่อสู้อันยิ่งใหญ่จัดยาวไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวันและหนังก็ตัดภาพมาที่แม็กซิมัสตอนนี้เขาเป็นดาวรุ่งในลานประลองนี้ผู้ชมที่เห็นความแข็งแกร่งของแม็กซิมัสก็บอกต่อกันและทุกคนก็ได้เข้ามาดูการต่อสู้พ็อกซิโมได้เห็นโอกาสเขาจึงจัดให้แม็กซิมัสต่อสู้กับคนห้าคนแต่เมื่อเริ่มการประลองแม็กซิมัสกลับสามารถจัดการพวกนี้ลงไปได้อย่างง่ายดายและเขาก็เอาชนะไปได้อีกครั้งหนึ่งพ็อกซิโมได้เรียกแม็กซิมัสเข้ามาคุยโดยเขาได้บอกกับแม็กซิมัสว่าตอนนี้จักรพรรดิโรมคนใหม่ได้จัดการประลองสุดยิ่งใหญ่เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับกษัตริย์ซีซ่าที่จากไปในสมัยก่อนกษัตริย์ซีซ่าก็เคยจัดงานประลองเช่นกันซึ่งพ็อกซิโมเองก็คือหนึ่งในคนที่เข้าประลองและเขาก็คือคนที่ชนะการประลองในครั้งนั้นและหลังจากที่จบการประลองในครั้งอดีตกษัตริย์ซีซ่าก็ได้สั่งห้ามจัดงานประลองอีกซึ่งใครที่สามารถเอาชนะการประลองได้เขาจะได้ยืนอยู่ต่อหน้ากษัตริย์แม็กซิมัสเมื่อได้ยินว่าได้ยืนต่อหน้ากษัตริย์นี่คือโอกาสที่เขาจะได้แก้แค้นแม็กซิมัสและเพื่อนๆทาสถูกจับตัวและถูกพาตัวมาที่โคลอสเซียมขนาดใหญ่เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่การแข่งขันที่แลกด้วยเลือดในฝั่งของคอมโมดัสตอนนี้เขาได้เข้ามาหาลูซิล่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นเป็นพี่น้องแท้ๆแต่คอมโมดัสกลับชอบ skinship พี่สาวของตัวเองและเขาก็ได้บอกกับลูซิล่าว่าเขาจะประกาศการยกเลิกวุฒิสภาในเร็วๆนี้แน่นอนว่าเธอไม่เห็นด้วยเมื่อคอมโมดัสออกไปเธอก็ได้แอบมาหาหัวหน้าวุฒิสภาเกรซัสเพื่อบอกพวกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้เธอไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่น้องชายทำแถมในปัจจุบันงบต่างๆที่ถูกจัดสรรขึ้นมาในโคลอสเซียมมันก็มีมูลค่ามหาศาลมากและเมื่อเงินไม่พอคอมโมดัสก็ยังไปขายพืชผลสำรองถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปอีกภายในสองปีอาณาจักรนี้ประชาชนจะอดตายไม่มีใครกล้าหยุดเขาเพราะตัวของเขานั้นเป็นคนที่โหดเหี้ยมมากอำนาจอยู่ในมือของเขาเขาจะทำอะไรก็ได้ทางเดียวที่จะหยุดเขาได้คือความตายแต่พวกเขาก็ไม่สามารถเข้าไปลอบสังหารได้อยู่ดีเพราะมีทหารและองครักษ์คุ้มกันอย่างแน่นหนาพวกเขาจึงทำได้แค่รอเวลาและรอโอกาสยิ่งคอมโมดัสทำตัวแบบนี้ไปเรื่อยๆตัวของเขาจะมีศัตรูมากขึ้นถึงตอนนั้นจะเป็นโอกาสของพวกเราต่อมางานประลองนั้นใกล้เริ่มคนสนิทของคอมโมดัสได้เข้ามาแจ้งกับพ็อกซิโมว่ากษัตริย์ต้องการให้ประชาชนได้เห็นการจำลองสงครามโดยการเอาทหารฝีมือดีมาสู้กับพวกทาสและทาสพวกนั้นก็คือทาสของพ็อกซิโม แต่นี่มันการสังหารหมู่ชัดๆ ตอนแรกพ็อกซิโมนั้นจะปฏิเสธ แต่สุดท้ายเขาก็ยอมรับ เขาได้มาแจ้งกับแม็กซิมัสและพวกทาสคนอื่นๆ ว่าพวกเขาทุกคนจะต้องสู้กับทหารที่กำลังจะมาโจมตี ทำให้ทุกคนสิ้นหวังเป็นอย่างมาก เป็นแบบนี้พวกเขาต้องตายแน่นอน แต่แม็กซิมัสและจูบาก็ได้ปลุกใจทุกคน โดยแม็กซิมัสเขานั้นเป็นแม่ทัพอยู่แล้ว เขาก็ได้พูดปลุกใจเก่งมากพร้อมกับจัดขบวนและเป็นคนนำทัพทุกคนลงสู่สนามรบ ถ้าทุกคนใส่ชุดเกราะรวมถึงแม็กซิมัสด้วย เตรียมตัวรออยู่ใน arena แต่เมื่อประตูเปิดขึ้นมาก็มีรถม้าของโรมบุกเข้ามาโจมตีพวกเขา แม็กซิมัสได้บัญชาการรบ เขาตั้งรับทหารที่เข้ามาได้เป็นอย่างดี ถึงทาสพวกนี้จะไม่เคยรบเลยก็ตาม แม็กซิมัสสั่งให้เหล่าทาสโจมตีรถม้า พร้อมกับแย่งม้ามาขี่ เขาได้ขึ้นม้าและไล่จัดการเหล่าทหารที่เป็นคู่ต่อสู้ พวกทหารที่เห็นว่าตัวเองเสียเปรียบก็ได้หนีออกจากโคลอเซียม ศึกในครั้งนี้แม็กซิมัสเป็นฝ่ายนำชัยมาให้กับพวกทาส เป็นผลที่ทุกคนนั้นไม่คาดคิดประชาชนต่างๆ ต่างชื่นชมแม็กซิมัส เหล่าทาสได้ยกย่องว่าเขานั้นเป็นวีรบุรุษ คอมโมดัสและลูซิล่าที่ดูการต่อสู้อยู่ เขาก็ได้ชอบใจเป็นอย่างมาก และอยากจะลงไปดูหน้าผู้นำทัพของเหล่าทาส เขาได้ลงมาพร้อมกับลูกของลูซิล่า ส่วนแม็กซิมัสที่รออยู่ เขาก็ได้หยิบลูกธนูที่หักอยู่ด้านล่างมา ถ้าคอมโมดัสเข้ามาใกล้เขา เขาก็จะสังหารคอมโมดัสลงซะ แต่เมื่อเห็นว่าคอมโมดัสมากับลูกของลูซิล่า เขาจึงไม่อยากจะลงมือตอนนี้ คอมโมดัสได้กล่าวชื่นชมแม่ทัพของเหล่าทาสและขอดูหน้าของเขา แม็กซิมัสจึงได้ถอดหน้ากากออก ทันทีที่คอมโมดัสเห็นเขาก็ตกใจมาก เพราะพวกทหารบอกเขาว่ามันตายแล้ว เขาได้สั่งให้ทหารเข้ามาล้อมแม็กซิมัสเอาไว้และจะฆ่าแม็กซิมัส แต่ประชาชนที่เห็นพวกเขาก็ไม่พอใจ เพราะพวกเขานั้นชอบแม็กซิมัสและอยากดูแม็กซิมัสอีก ซึ่งคอมโมดัสไม่สามารถขัดใจประชาชนได้ การจัดงานประลองในครั้งนี้ เขาต้องการให้ประชาชนยกย่องเขา ถ้าเขาทำให้ประชาชนไม่พอใจ มันจะเป็นผลเสียต่อตัวเขาเอง เขาจึงจำเป็นต้องปล่อยแม็กซิมัสไปก่อน เขาออกมาด้วยความโมโหที่แม็กซิมัสยังมีชีวิตอยู่ นั่นหมายความว่าทหารหลอกเขา ทหารที่กล้าหลอกเขาแปลว่าพวกมันยังไม่เชื่อฟังเขา เขาจึงได้โมโหมาก ส่วนลูซิล่าที่เห็นแม็กซิมัสหลังจากการประลองจบ เธอก็ได้เข้ามาคุยกับแม็กซิมัสเป็นการส่วนตัวเล่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ให้กับเขาฟัง และบอกว่าเราต้องกำจัดคอมโมดัส เธออยากให้แม็กซิมัสมาร่วมมือกับเธอไปปลุกใจเหล่าทหาร เพราะยังไงทหารก็เชื่อฟังแม็กซิมัสอยู่แล้ว ถ้าปลุกใจเหล่าทหารได้พวกเราก็ชนะ แต่ตอนนี้แม็กซิมัสเขาไม่ไว้ใจลูซิล่า เพราะคิดว่าลูซิล่าอาจจะมาหลอกเขาและร่วมมือกับคอมโมดัส เขาจึงได้ปฏิเสธเธอไปและไปอยู่กับกลุ่มทาส แม็กซิมัสตอนนี้เขารู้ตัวดีว่าคอมโมดัสต้องทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดเขาแน่ เขาไม่กล้าแม้แต่จะกินอาหาร เพื่อนสนิทของเขาอย่างจูบาและหาแกนจึงได้ลองชิมอาหารให้กับเขาก่อนเผื่อว่ามันมียาพิษ ทั้งสองคนชื่นชมในตัวของแม็กซิมัสมาก คอยระวังและคุ้มกันแม็กซิมัสอย่างเต็มที่ จนการประลองต่อไปได้เริ่มขึ้น เขาต้องต่อสู้กับนักรบฝีมือดีจากกรุงโรม แต่มันก็ไม่ใช่การต่อสู้แบบตัวต่อตัว เพราะยังมีเสืออีกสามตัว คอมโมดัสต้องการจะฆ่าแม็กซิมัสลงในการต่อสู้ในครั้งนี้แต่แม็กซิมัสกลับสามารถจัดการชายคนนี้ลงไปได้เมื่อแม็กซิมัสชนะการต่อสู้คอมโมดัสก็ได้สั่งให้แม็กซิมัสสังหารชายคนนั้นลงไปซะแต่แม็กซิมัสกลับไว้ชีวิตเขาและหักหน้าคอมโมดัสโดยการไม่ทำตามคำสั่งส่วนประชาชนที่กำลังดูก็ต่างชอบใจในการกระทำของแม็กซิมัสมากที่เขานั้นมีเมตตามันทำให้คอมโมดัสไม่พอใจและได้ลงมาหาแม็กซิมัสพร้อมกับพูดยั่วโมโหแม็กซิมัสซึ่งแม็กซิมัสนั้นรู้ดีว่านี่คือแผนของคอมโมดัสถ้าเขาลงมือตอนนี้คอมโมดัสก็จะมีข้ออ้างในการจัดการเขาเขาจึงไม่ทำอะไรและคอมโมดัสก็แผนพังแม็กซิมัสจึงเดินออกไปจากคอลอสเซียมเหล่าประชาชนต่างเข้ามาชื่นชมและรอต้อนรับเขาออกมาพร้อมกับคนคุ้นหน้าชิเซโร่คนรับใช้เก่าของแม็กซิมัสเขาได้บอกกับแม็กซิมัสว่ากองทัพที่จงรักภักดีต่อแม็กซิมัสตอนนี้พวกเขาร่วมกลุ่มอยู่ที่ออสเตรียแม็กซิมัสจึงให้ชิเซโร่ไปบอกกับเหล่าทหารของเขาว่าแม่ทัพยังมีชีวิตอยู่ให้ทุกคนเตรียมพร้อมให้ดีเร็วๆนี้พวกเราจะได้ออกรบไม่นานชิเซโร่ก็ได้กลับมาพร้อมกับรายงานว่าเหล่าทหาร ห้าพัน นายพร้อมออกรบทุกเมื่อแม็กซิมัสจึงต้องเตรียมแผนขั้นต่อไปคือการออกไปจากสถานะทาสให้ได้ทางเดียวที่เขาจะทำแบบนั้นได้เขาต้องยอมร่วมมือกับลูซิล่าแม็กซิมัสได้ให้ชิเซโร่ส่งจดหมายให้กับลูซิล่าบอกเวลาและนัดคุยกันเมื่อเวลามาถึงพวกเขาก็ได้ใช้อำนาจของวุฒิสภาเอาตัวเขาเข้ามาคุยด้วยวุฒิสภาใหญ่เกรกซัสก็ได้เข้ามาคุยกับเขาด้วยเช่นกันแม็กซิมัสได้บอกว่าเขาต้องออกไปจากสถานะทาสให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่พาตัวเขาออกไปเขาจะกลับไปหากองทหารของเขา ห้าพัน นายและนำกองทัพมาโจมตีกรุงโรมและยึดกรุงโรมกลับมาแต่วุฒิสภาเกรกซัสเขาก็ได้บอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นพวกเราก็จะได้เผด็จการคนใหม่อย่างแม็กซิมัสเขาไม่ได้ต้องการจะเอาเผด็จการคนใหม่มาแทนคนเก่าแบบนั้นมันไม่มีความหมายแม็กซิมัสจึงได้บอกกับวุฒิสภาเกรกซัสเมื่อทำสำเร็จพวกเขาจะยกอำนาจทั้งหมดให้กับวุฒิสภาซึ่งข้อเสนอนี้พวกเขาก็ไม่อาจจะปฏิเสธได้พวกเขาจึงได้ขอเวลาสองวันหาทางพาตัวแม็กซิมัสออกมาจากโคลอสเซียมแม็กซิมัสได้มาบอกเรื่องนี้รวมถึงแผนการคร่าวๆให้กับหัวหน้าทาสอย่างพ็อกซิโมฟังด้วยแต่พ็อกซิโมก็ไม่อยากเอาด้วยถ้าเขาปล่อยตัวแม็กซิมัสไปตัวเขาอาจจะโดนประหารซึ่งแม็กซิมัสก็ได้สัญญากับพ็อกซิโมว่าเขาจะพากำลังทหารกลับมา ห้าพัน นายและกลับมาช่วยทุกคนให้ทันตอนนี้พ็อกซิโมเขาต้องตัดสินใจครั้งสำคัญซะแล้วแต่สิ่งที่พวกเขาคุยกันและสิ่งที่พวกเขาทำตอนนี้ข่าวมันก็ได้เข้าไปถึงหูของคอมโมดัสแล้วกลางดึกคืนนี้คอมโมดัสที่กำลังเครียดว่าเขาไม่สามารถจัดการกับแม็กซิมัสได้ประชาชนทุกคนมองเขาเป็นดั่งฮีโร่ของโคลอสเซียมถ้าเขาฆ่าแม็กซิมัสตอนนี้ประชาชนจะรังเกียจเขาแถมต้องมารู้อีกว่าพี่สาวสุดที่รักของตัวเองนั้นกำลังวางแผนจะหักหลังตนเขาก็ยิ่งโมโหเข้าไปอีกเพราะอำนาจของเขากำลังสั่นคลอนเขาได้สั่งให้ทหารของเขาไปจับตัววุฒิสภาเกรกซัสข้อหากำลังก่อการกบฏต่อตัวของเขาเองลูซิล่าเมื่อรู้ว่าเกรกซัสถูกจับตัวไปแล้วเธอก็รีบออกมาหาแม็กซิมัสและบอกให้แม็กซิมัสรีบหนีออกไปจากเมืองนี้เกรกซัสถูกจับตัวไปแล้วอีกไม่นานทหารคงมาจัดการกับแม็กซิมัสด้วยตอนนี้ชิเซโร่รออยู่ที่นอกเมืองเพื่อพาแม็กซิมัสไปหากองกำลังของเขาแต่มันก็ติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งถ้าพ็อกซิโมไม่ไขกุญแจให้พวกเขาก็ออกไปไม่ได้ ซึ่งพ็อกซิโมที่อยู่ที่นี่เขารู้เรื่องทุกอย่างแล้ว เขาจึงได้ตัดสินใจมอบอิสรภาพให้กับแม็กซิมัส เขาปล่อยตัวทาสทุกคนทั้งที่รู้ว่าตัวของเขานั้นต้องตกอยู่ในอันตราย ทาสทุกคนก็เต็มใจต่อสู้กับพวกทหารเพื่อให้แม็กซิมัสหนีออกไปจากที่นี่ได้ ทหารได้บุกเข้ามาที่นี่และฆ่าทาสไปมากมาย รวมถึงบุกเข้าไปหาพ็อกซิโม ซึ่งพ็อกซิโมที่ปล่อยตัวแม็กซิมัสไปเขาก็โดนสังหารลงไปในที่สุด ในด้านของแม็กซิมัสเขาสามารถหนีออกมาได้สำเร็จ และกำลังจะมาหาชิเซโร แต่เขากลับพบว่าชิเซโร่กำลังโดนแขวนคออยู่ นี่มันเป็นกับดัก ทันทีที่แม็กซิมัสพยายามจะช่วยชิเซโร่ ทหารก็ได้ยิงธนูมาใส่ชิเซโร่จนเขานั้นเสียชีวิต และเข้าจับกุมแม็กซิมัสในทันที แม็กซิมัสถูกจับตัวได้ และตอนนี้ลูซิล่าก็ถูกจับตัวได้เช่นกัน วันต่อมาพวกเขาได้เตรียมโคลอเซียม เป็นการประลองครั้งสุดท้าย คอมโมดัสได้จับลูซิล่ามัดไว้กับเก้าอี้ เพื่อให้เธอไม่สามารถหนีไปไหนได้ และกำลังจะลงโทษเธอ ในเวลาเดียวกันการประลองกำลังจะเกิดขึ้น คนที่จะเข้าประลองก็คือแม็กซิมัส ประชาชนเต็มโคลอเซียมตะโกนร้องชื่อแม็กซิมัส ส่วนคอมโมดัสก็ได้ใส่ชุดเกราะเต็มรูปแบบ และเดินเข้ามาหาแม็กซิมัสที่โดนจับมัดอยู่ด้านล่าง แม็กซิมัสแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ถูกจับมาเป็นทาสและเป็นทรราชของกษัตริย์ เขาได้บอกกับแม็กซิมัสว่าแม็กซิมัสนี่ช่างมีเกียรติจริงๆ จะมีสักกี่คนที่ได้ต่อสู้กับกษัตริย์ของโรมด้วยตัวเอง เมื่อแม็กซิมัสได้ยินเขาก็ได้ตาลุกวาว และก็ได้ถามไปว่าแกจะสู้กับฉันงั้นเหรอ คอมโมดัสที่มีความมั่นใจเต็มเปี่ยมเขาก็บอกว่าใช่ พร้อมกับเข้าไปกอดแม็กซิมัสและแทงเขาจากด้านหลัง จากนั้นก็สั่งให้ทหารใส่เกราะให้กับแม็กซิมัสพร้อมกับปิดรอยแผลให้มิดชิด แม็กซิมัสและกษัตริย์ถูกดึงตัวขึ้นมากลางลานประลอง ทหารต่างตีวงล้อม และพวกเขาทั้งคู่ก็ได้เข้าต่อสู้กันแบบตัวต่อตัว แม็กซิมัสได้เตะขาคอมโมดัสจนล้มและกำลังจะฟันเขา แต่คอมโมดัสก็สามารถหลบได้และกลับมาตั้งหลักได้อีกครั้ง ทั้งคู่ได้เข้าต่อสู้กันอีกรอบ แต่แม็กซิมัสตอนนี้เขานั้นอ่อนแอมาก คอมโมดัสได้ใช้โอกาสนี้สามารถฟันเข้าไปที่ขาของแม็กซิมัสได้ จากนั้นคอมโมดัสเมื่อเห็นว่ามีโอกาสเขาจึงจะเข้าไปฟันแม็กซิมัสเพื่อซ้ำรอยเดิม แต่แม็กซิมัสก็รับดาบได้ และเขาก็เฉือนเข้าไปที่แขนของคอมโมดัส พวกเขาได้ทิ้งดาบและเข้าต่อสู้กันด้วยมือเปล่า แต่สติของแม็กซิมัสใกล้จะหลุดเต็มที และคอมโมดัสเขาก็ได้หยิบมีดสั้นที่เขาซ่อนเอาไว้ออกมาเพื่อต่อสู้กับแม็กซิมัส แต่แม็กซิมัสเขาก็รับมือได้ และเอามีดสั้นนั้นหันเข้าไปแทงเข้าไปที่คอของคอมโมดัส จนท้ายที่สุดคอมโมดัสเขาก็ได้เสียชีวิตลงไป แต่แม็กซิมัสจากอาการบาดเจ็บของเขา เขาก็ได้เห็นภาพที่ลูกและภรรยากำลังรอเขาอยู่ แม็กซิมัสได้เดินเข้าไปหาทั้งสองคน จากนั้นร่างของเขาก็ได้ล้มลง และเขาก็ได้เสียชีวิตลงไป ลูซิล่าได้เข้ามาหาแม็กซิมัสพร้อมกับบอกให้ประชาชนทุกคนสรรเสริญแม็กซิมัส ส่วนร่างของคอมโมดัสก็ได้ปล่อยไว้แบบนั้น ในตอนท้ายจูบาได้นำกระดูกมาฝังไว้ที่โคลอเซียม และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Gladiator ในฝั่งของคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรื่องนี้ไปที่ แปดจุดห้า คะแนน และในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนดูให้ไปที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ และสำหรับคลิปนี้หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณทุกคนมากๆเลย สวัสดีครับ